กบลูกศรพิษ สีสันอันตรายแห่งป่าฝน ในป่าฝนเขตร้อนอันชอุ่มของทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ มีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่โดดเด่นด้วยสีสันสดใสชวนสะดุดตา นั่นคือ กบลูกศรพิษ หรือที่รู้จักกันในชื่อ กบลูกดอกพิษ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความอันตราย ซ่อนอยู่ภายใต้ผิวหนังที่สวยงาม กบลูกศรพิษมีขนาดค่อนข้างเล็ก โดยส่วนใหญ่มีความยาวประมาณ 1-6 เซนติเมตร แต่ก็มีบางชนิดที่ใหญ่กว่า สิ่งที่ทำให้พวกมันเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกคือ สีสันที่ฉูดฉาด ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสดใส สีแดงเพลิง สีเหลืองสด หรือสีส้มเจิดจ้า ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยตามธรรมชาติที่เรียกว่า aposematism เพื่อบอกให้นักล่ารู้ว่าพวกมันเป็นพิษและไม่ควรเข้าใกล้ พิษของกบลูกศรพิษอยู่ที่ผิวหนัง ซึ่งเป็นพิษที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะสารพิษที่เรียกว่าบาทราโคซิน ซึ่งสามารถขัดขวางการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตและเสียชีวิตได้ พิษนี้ไม่ได้เกิดจากตัวกบเองโดยตรง แต่มาจากแมลงที่พวกมันกินเข้าไปในธรรมชาติ เช่น มด ไร และแมลงปีกแข็งบางชนิดที่กินพืชที่มีสารพิษอีกทีหนึ่ง นั่นเป็นเหตุผลที่กบลูกศรพิษที่เพาะเลี้ยงในกรงจะไม่มีพิษ เพราะพวกมันไม่ได้กินแมลงที่มีสารพิษเหล่านั้น กบลูกศรพิษเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวัน ซึ่งผิดกับกบส่วนใหญ่ที่ออกหากินกลางคืน พวกมันจะอาศัยอยู่ตามพื้นป่าที่มีความชื้นสูง ใกล้แหล่งน้ำหรือบนต้นไม้ พฤติกรรมที่น่าสนใจคือ การดูแลลูกอ๊อด โดยเฉพาะตัวผู้จะแบกลูกอ๊อดไว้บนหลัง หรือในถุงน้ำเล็กๆ ไปยังแหล่งน้ำที่ปลอดภัยกว่า เช่น แอ่งน้ำที่ขังอยู่ในกาบของพืชกินแมลง หรือโบลมิเลียสจนกว่าลูกอ๊อดจะเจริญเติบโตเต็มที่ น่าเศร้าที่กบลูกศรพิษหลายชนิดกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการสูญเสียที่อยู่อาศัย เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่า และการลักลอบจับไปค้าขายเป็นสัตว์เลี้ยงทำให้จำนวนประชากรในธรรมชาติลดลงอย่างน่าเป็นห่วง กบลูกศรพิษคือสิ่งมีชีวิตที่แสดงถึงความสวยงามอันตราย และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เป็นเครื่องเตือนใจว่าสิ่งเล็กๆ ก็อาจมีพลังมหาศาล และความหลากหลายทางชีวภาพในป่าฝน ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และปกป้องไว้